สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับช่างบุ๋มบ้านดอนนะครับ สิพาพี่น้อง มาเบิ่ง มันนาเนาะครับ มันนาที่ช่างบุ๋มปลูกไว้เนาะครับ ฝนยังบ่ทันได้มาจักเทื่อพี่น้อง ปีนี้ฝนบ่ทันได้ฮ่ำอยู่ครับ ช่างบุ๋มนี่ สิมีสองสายพันธุ์เนาะครับ ที่เอามาลงมันนาครับ มีเกษตรศาสตร์กับพันธุ์อีเหลียงน้อยครับ เดี๋ยวสิ พามาเบิ่งหัวเลยเนาะครับ อันนี้จะเป็นอีเหลียงน้อยครับ ช่างบุ๋มก็บ่อยากขวดปานใดครับพี่น้อง บ่ได้มีขากล้องเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวสิ พามาขวด ให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ฝนยังบ่ทันได้มาจักเทื่อพี่น้อง โอ้ หัว นี่ก็หัวมันนะครับพี่น้อง โอ้ ขนาด ฝนบ่ทันได้มาจักเทื่อพี่น้อง นี่ก็แม่นเด้อครับ ถือว่าดก ถือว่าจัดเลยครับ สายพันธุ์นี้ พี้ครับพี่น้อง นี่ก็แม่นครับ นี่ก็แม่นนี่ ตัวนี้ก็แม่นครับ นี่ ใต้นี่ก็แม่นครับ นี่ครับ ขวด ครึ่งหนึ่งเนาะครับ เดี๋ยวช่างบุ๋มสินับให้เบิ่ง สำหรับสายพันธุ์อีเหลียงน้อย หนึ่งครับ นี่หนึ่ง หนึ่ง สอง อันนี้บ่นับดอกครับ เดี๋ยวก็เป็นหัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครึ่งเดียวครับพี่น้อง แปด นี่ก็เก้าซะ อีติงครับ <laughs> เปรียบเทียบใส่กันนะครับ ถมครับพี่น้อง แห้งครับ เบิ่งสภาพดินเลยครับ แห้งครับ ถือว่าจัด มาเปรียบเทียบใส่กับ พวกไกลกันครับ นั่น อันนั้นของอันสายพันธุ์อีเลี้ยงน้อย อันนี้เกษตรศาสตร์พี่น้อง เอาจ่อๆกันนี่แหละครับ มาเบิ่งกันครับ จะมีบ่น้อ ช่างบุ๋มก็บ่อยากขวดครับ เพราะว่ามันรบกวนฮากเนาะ ก็อยากขวดให้พี่น้องเบิ่งว่า มันมีหัว หัวมันจัดส่ำใด หัวมันใหญ่ส่ำใด มันอายุแค่ 2 เดือน 2 เดือนกว่าๆครับ อันนี้บ่จัดครับพี่น้อง แต่ใหญ่ โอ้ ดกคือกันครับพี่น้อง พันธุ์เกษตรศาสตร์ ใหญ่ครับพี่น้อง มันอายุ 2 เดือนกว่าๆครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคือกันพี่น้อง แต่ว่าก็มีแต่บึกๆๆคือกันนะครับ ใหญ่ครับ พอส่ำนี้ครับ บ่รบกวนฮากเขา ถมครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งซื่อๆ บรรยากาศนะครับ ไร่มัน มันนาครับนี่ บ่แม่นมันไร่เด้ครับพี่น้อง มันนาครับ ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างบุ๋มแหน่เด้อ มีคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งแหน่เด้อครับ ช่างบุ๋มบ่ค่อยได้ลงคลิปซ่อมรถนะครับ เพราะว่าก็ยากเฮ็ดมันนี่แหละครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ก็มีสาระดีๆ เดี๋ยวช่างบุ๋มสิมาแนะนำให้เบิ่งเนาะครับ แต่ช่วงนี้ก็เบิ่งมันไปก่อนพี่น้อง ครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่างบุ๋มแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ